บอกกันแน่ ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชื่อทิมแน่ อย่าทิมให้เจ็บคนหลัง บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิไว้แล้วเกิด ให้นางเป็นผู้แพ้ โอ้โอ้ โอ้ สิเทน้อง ให้บอกแน่ อ่ะ เพลงจบเงียบเลยไม่มีเสียงปรบมือเล
มีเสียงไม่ร้องมีเสียงใครร้อง
ย
กำลังอินว่าจะอะไรต่อ
ต้องทักทุกคนนิดนึงยืนอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ายังตื่นอยู่นะคะอาจจะหลับในก็ได้
นักร้องหลับในแล้วเนี่ย
ฮะ
นักร้องหลับในแล้วนะ
เออกำลังฝันอยู่ฝันว่าได้ยืนร้องเพลงนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่และอยู่วัดบางปิ้งด้วยนะคะ
อ่ะ
สมุทรสาครอีกเฮ้ยมาถูกค่ะ
สมุทรสาครด้วย
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ จริงๆอยู่ลานข้างหน้าเนี่ยแม่จ๋า นั่งนานๆมันเมื่อยนะยืนไหม เอา เพลงคู่ให้ร้องยังไงอาจารย์มาคนเดียว
พี่ก็ร้อง หน้า
ร้องให้มันถูกคีย์หน่อย
เอาใจออก
อาเกลือ อาเกลือและซื้อข้าวจี เขาอยู่กาฬสินธุ์บอกอยู่อุบลนั่น ส่วนตัวอยู่พินอยู่อุบลราชธานี
เอ้า
เมื่อพบเป็นของน้อง คอยคือบนไอเนื้อ มาเฝ้าบอน พูดจาพูดจะพูด เอาละเราเริ่มใหม่เรา จับอย่างเดียวแบบนี้ ไปเพลงนี้เรามั่วจังเลย
จะไปขอเอามาผู้ชายไปขอแล้ว พี่ไผ่จะว่ายังไง
น้องก็แสนดีใจ ดีใจ ดีใจอะไรอ่ะ ดีใจที่อายกลับ ขอ
รับรองไม่
น้องเพียงอย่าทิ้งสา
พี่จะพาไปเก็บเกลือ
เพลงยังไม่จบแล้วรู้สึกเข้ม อาจารย์มันเป็นอะไรเนี่ย ว้ายอยู่ดีๆก็มีหนุ่มนะคะสาวมาจีบ เฮ้ย
มาถึงที่มาถึงที่เรียบร้อย
เฮ้ ย มันได้มันได้
ได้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 
มันได้มันได้ หูชาไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ข้างซ้ายก็เนี่ยเสียงเอียเสียงเอียอยู่ข้างนี้ก็บอดไปแล้ว
เขาอุตส่าห์ช่วยร้อง
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อ โหวันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่อบอุ่นมาก
ครับ
อบอุ่นมากจริงๆนะคะอาจารย์เพราะว่าคือมาที่นี่นี่เรารู้เวลาว่าขึ้นดึกมาก
ใช่
ใช่แต่ว่าคือวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนน่ารักมากๆนะคะอยู่ด้วยกันจนนี่แหละตั้งแต่ต้นจนเกือบจะจบคอนเสิร์ตอยู่แล้วขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
ได้แล้วได้แล้วอีก เดี๋ยวเตรียมตัวให้ตัวตึงเตรียมตัวก่อน
เอาวอร์มขา warm ขาก่อนเร็วๆสะบัดมือสะบัดมือสะบัดขาสะบัดเท้าก่อน
ใช่ ทีนี้
warm แม่จ๋า warm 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 ไหวบ่แม่ไหวบ่ นั่งนานๆเนี่ยระวังเป็นเหน็บเด้อเดินกลับบ้านไหวไหมเนี่ย อ้าวถ้าไม่ไหวยืนได้นะคะ
มาต้องยืนแล้วล่ะ
ต้องยืนแล้วล่ะเอายืนพี่น้องยืน พร้อมบอ พร้อมบอจ้า เอาพร้อมยัง
เดี๋ยวต่อไปต้องโฮก่อนโฮก่อนโฮ เอาพี่ขอให้เขาวิ่งรับ พี่ตายโฮพี่ตายโฮ